5 ขั้นตอนนะครับลดน้ำหนัก 30 กิโลง่ายๆนะครับจนโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับยูริกในเลือดสูงเป็นเกาต์ไขมันพอกตับนะครับกลับมาปกติหมดเลยนะนักเรียนท่านนี้ของหมอหนึ่งทำยังไงเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยถ้าใครมาดูย้อนหลังเนี่ยหมอหนึ่งอัดหลังสงกรานต์เลยนะจะบอกว่านักเรียนท่านนี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเทศกาลเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือหยุดช่วงเดือนออกพรรษานะครับเข้าพรรษาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยได้พบปะสังสรรค์ครอบครัวแล้วก็กินเละเทะไปหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าได้ฟังคลิปนี้คุณจะรู้เลยว่ามันจะมีวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องกลับมาอ้วนช่วงเทศกาลแล้วก็ผอมหลังเทศกาลแล้วก็อ้วนผอมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องสารอาหารโอเคไหมมันจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรคุณก็ผอมได้นะครับถ่ายรูปสวยด้วยนะครับมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับมาคราวนี้นะครับนะหลายคนเนี่ยนะบอกว่าคุณหมอคะน้ำหนักเริ่มต้นเยอะอยากลดน้ำหนักจังเลยค่ะคุณหมอวันนี้หมอหนึ่งก็เลยเอาตัวอย่างนักเรียนท่านนี้มาพูดให้ฟังนะครับนะนักเรียนท่านนี้เนี่ยน้ำหนักตั้งต้นเนี่ยนะครับอยู่ที่134กิโลหมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วว่าใครที่น้ำหนักเริ่มต้นเยอะนะครับน้ำหนักเลข6ขึ้นไป60 70 80 90 100หรือ100กว่าเนี่ยลดไม่ยากเพราะจริงๆแล้วไอ้ไขมันส่วนเกินเนี่ยร่างกายมันพร้อมจะเอาออกอยู่แล้วนะครับเนาะแต่เราดันไปทำผิดวิธีมันเลยสะสมมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าทำถูกวิธีมันจะออกง่ายมากโดยที่คุณไม่ต้องออกกำลังกายหนักด้วยคนที่จะต้องออกกำลังกายมากขึ้นเยอะขึ้นจะเป็นคนที่น้ำหนักเริ่มลงเลข5แล้วเพราะตอนนั้นร่างกายจะเริ่มหวงไขมันแล้วโอเคไหมนะครับแต่ถ้าน้ำหนักเริ่มต้นแบบเนี้ยนะ60 70ขึ้นไป100กว่าอย่างเงี้ยลดไม่ยากเลยนะครับเนี่ยคนเนี้ยลดกับหมอหนึ่งไปนะครับจาก134เหลือ97พูดได้ง่ายคือลงไปกว่า30กิโลเลยนะ และที่สำคัญเกิดอะไรขึ้นครับไขมันในเลือดสูงกรดยูริกสูงเบาหวานความดันค่าไตไขมันพอกตับตอนนี้เป็นไงน้ำหนักต่ำกว่า100แล้วในรอบ10ปีเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองว่าจะทำไม่ได้นะที่ผ่านมาที่คุณทำไม่ได้มันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งมันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยนะครับแต่คุณไม่รู้วิธีที่ถูกต้องถ้ารู้วิธีที่ถูกต้องเนี่ยนะอ้วนมาเป็น10ปีใช้เวลาไม่ถึง6เดือนผอมแล้วคุ้มไหมคุ้มเพราะนั้นอยากให้ฟังให้จบนะครับแล้วก็สุขภาพทุกอย่างที่พูดมาข้างต้นตอนนี้กลับมาเป็นไงปกติแล้วเพราะนั้นถ้าคุณเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจริงๆแล้วฉันแค่อยากกลับไปผอมเฉยๆกับอยากกลับไปใส่เสื้อผ้าให้หุ่นดีสุขภาพดีนะครับไม่ได้อยากที่จะโหจะมีซิกแพคเหมือนนักกล้ามเป็นพวกนักเทรนเนอร์จริงๆมันไม่ยากหรอก เพราะนั้นคุณต้องมองภาพให้ออกก่อนว่าคุณอยากได้ภาพตัวเองประมาณไหนเนาะบางคนเนี่ยรู้สึกยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมองว่าตอนนี้ตัว A อยู่ที่จุด A คือจุดที่กำลังอ้วนแล้วดันไปมองว่าโหฉันจะอยากจะไปอยู่ที่จุด C เลยคือเป็นนักกล้ามมีซิกแพคพอมองแบบนั้นปั๊บมันห่างไกลมากเนาะเพราะมันต้องใช้หลายอย่างความรู้หลายอย่างใช้เวลาเยอะมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จริงๆเนี่ยความต้องการของเราคือเราอยากกลับไปอยู่ในจุดที่เราไม่อ้วนเฉยๆอ่ะเพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตนักเรียนคนนี้นะครับนักเรียนท่านนี้เนี่ยน้ำหนักตอนแรก134เนี่ยนะตอนนี้97เนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาพอใจก็ได้นะจุดที่เขาพอใจจริงๆอาจจะไปอยู่ที่น้ำหนัก70ก็ได้นะแต่ พอเขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าเขาอยากน้ำหนักต่ำ100ชีวิตเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำหนักไปเหลือ 70 นะแล้วถึงจะสุขภาพดี ทุกๆ 1 กิโลที่น้ำหนักของคุณลดลงสุขภาพคุณดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว เห็นภาพเปล่า และทุกๆ 1 กิโลที่น้ำหนักคุณเพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่ได้พยายามทำอะไรกับร่างกายคุณเลย สุขภาพคุณมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าแค่อยากกลับไปสุขภาพดีอยากกลับไปไม่มีพุงหน้าท้องนะครับนะอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยากและก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะด้วยจาก 10 ปีย่นมาเหลือ 20 เท่าอ่ะย่นมาเหลือแค่ 6 เดือนเองเนาะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้จบนะครับแล้วหมอหนึ่งก็จะบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนอกจากเรื่องของความรู้มันมีอีกเรื่องนึงคือหลายคนฟังคลิปก่อนๆของหมอหนึ่งมาเราเอาไปลองทำบางคนไม่ได้ลองทำเพราะมันขึ้นอยู่กับข้อเดียวเลยคือคำว่าความเคยชินบางคนเคยชินกับการใช้ชีวิตเดิมๆเช่นโหคุณหมอคะก็ฉันกินน้ำหวานของฉันมาอย่างเงี้ย20 ปีแล้วคุณหมอคะก็ฉันชินกับการที่กลับบ้านมาแล้วฉันก็นั่งพักผ่อนคุณหมอคะฉันชินกับการที่ก็ฉันไม่อยากออกกำลังกายคือมันเป็นความเคยชินเฉยๆเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มนับ1วันแรกได้อย่างใครที่มาเพิ่งมาชมหมอหนึ่งคลิปนี้คลิปแรกอะเริ่มต้นเลยฟังจบปั๊บจะเอาความรู้ของหมอหนึ่งอะไปใช้เอากำลังใจจากคลิปนี้ไปใช้แล้วพรุ่งนี้จะเริ่มต้นทำวันแรกในการเปลี่ยนความเคยชินของตัวเองจากการกินน้ำหวานมาเป็นการกินน้ำที่ไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วพอคุณเคยชินกับการที่ไม่มีน้ำตาลมันจะกลายเป็นความเคยชินใหม่หรือพูดง่ายๆพอทำไปนานๆมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่พอทำเป็นนิสัยใหม่ไปนานๆมันจะกลายเป็นวินัยไปโดยพละการเลยโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นหลายคนถามว่าคนนี้เขาลดยังไงนะครับหมอหนึ่งก็จะย้อนกลับมาใครที่แต่ก่อนเคยฟังคลิปแล้วจำเรื่องพีระมิดความผอมไม่ได้นะครับฟังซ้ำแล้วเอาแง่มุมเล็กๆน้อยๆที่หมอหนึ่งพูดแต่ละคลิปที่มันไม่เหมือนกันนะเอาไปปรับใช้ดูโอเคไหมส่วนใครที่ถามมาหลังไมค์ว่าอยากเข้ากลุ่มลดน้ำหนัก VIP เหมือนนักเรียนท่านเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดตอนท้ายว่าเขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเขาเรียนอะไรกันทำไมเขาผอมแต่ใครที่เพิ่งมาฟังอยากให้เข้าใจก่อนว่าเทคนิคการลดน้ำหนักจริงๆบนโลกนี้มันมีเยอะแต่วิธีที่เหมาะสมกับเราเนี่ยนะเราทำแบบไหนแล้วถึงจะเหมาะสมและทำได้นานสำคัญที่สุดคือทำได้นานนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพีระมิดความผอม5ขั้นตอนที่หมอหนึ่งสอนไปไอ้บรรทัดบนสุดอะนะข้อ5เนี่ยมันคือเรื่องของความยั่งยืนการลดน้ำหนักจริงๆแล้วคุณต้องใช้วิธีที่ทำได้นานบางคนเริ่มจากการตัดแป้งพอเริ่มจากการตัดแป้งปั๊บนะวันหนึ่งกลับไปกินแป้งแล้วนับปริมาณแป้งไม่เป็นอ้วนไหมอ้วนบางคนเริ่มจากการที่ไม่กินของมันของทอดเลยณวันหนึ่งคุณกลับไปกินของมันของทอดคุณอ้วนไหมอ้วนเพราะอะไรไม่ได้อ้วนเพราะอาหารพวกนั้นนะคุณไม่มีความรู้เฉยๆว่าสัดส่วนแบบไหนมันถึงจะเหมาะสมเห็นภาพเปล่าเพราะนั้นมันต้องเป็นการที่ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ที่ฉันยังกินแป้งได้ฉันยังกินของมันของทอดได้แต่รู้ว่าจะปรับยังไงวันไหนควรกินแบบไหนนะครับเนาะเพราะนั้น step ที่1หมอหนึ่งเลยจะพูดเกือบทุกคลิปเลยว่าทุกคนครับอยากลดน้ำหนักอ่ะเราต้องปรับที่สารอาหารก่อนนะหรือที่หลายๆคนเคยได้ยินว่ากินอะไรถูกไหมเน้นเลยนะคำว่ากินอะไรอ้าวเพราะฉะนั้นมาดูก่อนข้อที่1ในเรื่องของสารอาหารทวนนะหมอหนึ่งบอกไปหลายรอบแล้วนะครับว่าเรื่องสารอาหารดูเฉพาะสารอาหารที่ให้พลังงานแต่ไม่ต้องนับแคลอรี่ บางคนบอกเฮ้ยไม่ต้องนับแคลอรี่จริงเหรอคะ ถ้าคุณปรับตามที่ผมบอกนะ ร่างกายมันจะจำกัดแคลอรี่ให้คุณเอง โดยการที่ส่งสัญญาณมาบอกคุณว่าฉันอิ่มแล้ว ฉันกินต่อไม่ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักอย่างนักเรียนคนเนี้ยเริ่มต้น100กว่ากิโลเนี่ยหรือเอาจริงๆนะคนที่น้ำหนักเกิน 70 ขึ้นไปนะแค่ปรับอย่างเดียวนะ1สัปดาห์น้ำหนักลงเลย แล้วเดี๋ยวมีกำลังใจเลย ข้อที่1ที่คุณควรต้องปรับก็คือสิ่งที่เรียกว่า น้ำตาล บางคนไปเข้าใจผิดไงว่าเราอ้วนจากการกินของมันของทอด จริง ๆ มันไม่ใช่ เราอ้วนจากการที่เรากินน้ำตาล เพราะอะไรเพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราจะใช้พลังงานจากอะไรได้บ้าง 1 น้ำตาลใช้ได้เร็วที่สุด 2 แป้ง แป้งจะใช้ได้ช้าหน่อยเพราะมันต้องย่อยเป็นน้ำตาลก่อน 3 ไขมัน ไขมันจะใช้ได้ช้าที่สุด ถ้าอ้างอิงตามหลักการออกกำลังกายนะครับ คุณต้องออกกำลังกายไปประมาณ 3 นาทีแล้วอะร่างกายถึงจะเริ่มใช้ไขมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นถามว่าแล้วไอ้3นาทีแรกร่างกายเอาอะไรมาใช้ น้ำตาลกับแป้ง นะแต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บร่างกายก็จะพยายามทำให้คุณเสพติดน้ำตาล พูดง่ายย้อนกลับไปประโยคแรกๆที่หมอหนึ่งพูดก็คือเรื่องของความเคยชินถูกไหมมันจะพยายามทำให้คุณเนี่ยเคยชินกับการกินน้ำตาลให้ได้มากที่สุด เพราะมันใช้เป็นพลังงานง่าย และพอคุณกินน้ำตาลเข้าไปมากกว่าที่ร่างกายต้องการ มันก็ต้องเอาไปหาที่เก็บไม่งั้นน้ำตาลในเลือดคุณเยอะคุณจะเป็นเบาหวาน คราวนี้คุณหมอคะอยากรู้จังเลยว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยในเลือดเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะไหมผมจะบอกให้เลยนะ น้ำตาลในเลือดของคนเรามีอยู่แค่ครึ่งช้อนชา โหครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาคือน้ำตาลประมาณ3กรัม นะครับ3กรัม แต่หลายคนอ้วนเพราะอะไร กินน้ำอัดลมเข้าไป1ขวดไปเปิดดูฉลากโอ้โหคุณหมอคะน้ำตาล24กรัมพูดง่ายๆคือคุณกินน้ำตาลมากกว่าที่ร่างกายต้องการในกระแสเลือดอยู่8เท่าคำถามคือถ้าร่างกายไม่จัดการกับน้ำตาลเหล่านั้นคุณก็จะเป็นเบาหวานสิถูกไหมคราวนี้ร่างกายจัดการยังไงร่างกายก็บอกว่าไอ้น้ำตาลที่มันเกินๆฉันเอาไปเก็บแล้วกันแต่เก็บในรูปอะไรเก็บในรูปไขมันเพราะมันเก็บในรูปน้ำตาลไม่ได้นะครับเพราะนั้นคุณก็เลยอ้วนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่แปลกว่าทำไมนักเรียนคนเนี้ยตอนอ้วนอ่ะน้ำหนักถึง134กิโลถามว่าอ้วนกว่านี้ได้อีกไหมได้ แต่ละคนจะมีความอ้วนได้ไม่เหมือนกันพูดง่ายๆคือถังเก็บไขมันไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็เลยแป๊บเดียวพอเปลี่ยนน้ำตาลไปเก็บเป็นไขมันบางคนน้ำหนัก80ปั๊บร่างกายบอกฉันไม่ยอมเก็บละฉันยอมเป็นเบาหวานดีกว่า ไม่เอาน้ำตาลมาเปลี่ยนเป็นไขมันละน้ำตาลในเลือดอยากจะสูงก็สูงไปเป็นเบาหวานไปเลย บางคนเนี่ยโชคดีหน่อยเกิดมาเก็บไขมันได้เยอะ134กิโลละแต่ก็ยังไม่ได้แสดงอาการของเบาหวานออกมาเท่าไหร่ พอเห็นภาพไหมมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆมาจากอาหารเพราะฉะนั้นใครที่อยากผอมอย่างแรกที่ต้องทำหรือช่วงหลังเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาเนี่ยปีหนึ่งมีเทศกาล 3-4 ครั้งเลยถูกไหม คุณกินน้ำตาลมาเยอะแล้วอ่ะสิ่งที่คุณต้องทำนะคือหยุดกินน้ำตาลเลยหยุดกินน้ำตาลก่อนโดยเฉพาะเครื่องดื่มเปลี่ยนจากเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลพวกน้ำอัดลมน้ำผลไม้ต่างๆเป็นเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลเช่นน้ำเปล่าชากาแฟดำปรับแค่นี้ก่อนเลยบอกเลยนะคุณปรับแค่นี้นะ7วัน เห็นผลเลยเพราะอะไรร่างกายไม่รู้จะไปเอาน้ำตาลที่ไหนมาใช้ มันก็ไปเอาไขมันเก่ามาใช้ไง เห็นภาพเปล่านะครับ อันนี้คืออันที่1คือน้ำตาล ถัดมาอันที่2คือเรื่องของสิ่งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ หรือสิ่งที่เรียกว่าแป้ง ไม่ได้ให้ตัดแป้งนะ หลายคนไปฟังมาหลายคลิปฟังมาหลายหมอแล้วเข้าใจว่ามันคือการตัดแป้งจริงๆไม่ใช่นะ มันคือการลดปริมาณแป้งเฉยๆ คำว่าลดแป้งหมายความว่าอะไร คุณลองนึกภาพว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณกินแป้งเยอะแค่ไหน แป้งได้แก่อะไรบ้างคุณหมอ ไม่ต้องอายที่จะบอกว่าเราไม่รู้นะ เพราะถ้าเรารู้เราคงผอมแล้วถูกไหมนะครับเนาะ แป้งได้แก่ข้าวเส้นขนมปังผักหัวต่างๆ ผลไม้ต่างๆ พวกเนี้ยโดยเฉพาะหน้าร้อนตอนนี้นะ ผลไม้สุกเยอะมากๆ ผลไม้สุกเนี่ยทั้งแป้งเยอะน้ำตาลเยอะ ทุเรียนเอยนะครับ มะม่วงสุกเอยบางคนกินพร้อมข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวก็เป็นแป้ง มะม่วงสุกก็เป็นแป้งผสมน้ำตาล แล้วราดกะทิลงไปก็มีทั้งแป้งน้ำตาลปนกันอยู่ในนั้น สุดท้ายอ้วนไหม อ้วนสิ เพราะอะไร เพราะแป้งมันเยอะมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณกินไม่ได้ แต่คุณต้องลดปริมาณมันลง คำว่าลดปริมาณมันลงหมายความว่า ถ้าคุณเคยกินข้าวมื้อละ2ทัพพี ให้เหลือมื้อละ1ทัพพี ถ้าคุณเคยกินแป้งซ้ำซ้อน เช่นเมื่อกี้กินมะม่วงสุกบวกข้าวเหนียว คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาข้าวเหนียวออก อาจจะกินข้าวเหนียวแค่คำสองคำพอ แล้วกินมะม่วงแทน และเลือกมะม่วงที่ไม่ได้สุกมาก เห็นภาพป่ะ และอาจจะไม่ได้ราดน้ำกะทิอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย มันก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักง่ายขึ้น หรือบางคนนะครับ กินมื้อเช้ากินขนมปังแซนด์วิชแล้วยังกินกล้วยอีกเนี่ย เพราะอะไร เพราะเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วเขาขายคู่กันมันหยิบง่าย ก็จะได้แป้งจากทั้งกล้วยแล้วก็ได้แป้งจากทั้งขนมปังด้วย แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการลดน้ำหนักนะ คราวนี้ถัดมาหลายคนก็บอกว่าคุณหมอคะ ลดแป้งลง น้ำตาลในเลือดลดลง จะไปเอาไขมันมาใช้ แต่มันหิวสิคะ นี่คือข้อผิดพลาดของคนทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้ว่าร่างกายของคนเรามันหิวเพราะอะไร มันหิวจากการที่อะไรรู้ไหม มันหิวจากการที่คุณเนี่ยไม่มีสารอาหารตัวนี้นะ ไม่มีสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน ถ้ามีสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีนนะ ยังไงก็อิ่ม โปรตีนได้แก่อะไรบ้างนะครับนะบอกแล้วนะ keyword คือกินให้อิ่มนะ โปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้ มันก็จะมีพวกเนื้อสัตว์นมไข่ก็เป็นโปรตีนจากสัตว์ถูกไหมแล้วก็พวกถั่วธัญพืชเต้าหู้ก็เป็นโปรตีนจากพืชถูกไหมกินให้หลากหลาย บางคนลดน้ำหนักเคยเห็นเขาบอกว่าเทรนเนอร์บอกให้กินอกไก่ฉันก็จะกินแต่อกไก่อย่างเดียวไม่ดีนะ การกินอาหารใดๆอย่างหนึ่งซ้ำๆจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารบางอย่างมากเกินไป บางทีเนี่ยไข่ที่เราซื้อมาอาจจะมีสารพิษก็ได้ถูกไหมหรือบางทีเนี่ยบางคนชอบกินแต่ถั่วอย่างเดียว ถั่วที่เราซื้อมามันอาจจะใช้ยาฆ่าแมลงเยอะก็ได้ เพราะนั้นการกินให้หลากหลายจะเป็นการกระจายความเสี่ยงไม่ให้ได้รับสารพิษชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป โอเคเปล่านะครับ กินโปรตีนให้อิ่ม และโปรตีนที่ดีจะต้องมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าใยอาหาร ใยอาหารได้แก่พวกอะไรบ้าง ผัก ผลไม้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกผักเป็นหลัก เพราะผักเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำตาล แต่ผลไม้จะมีน้ำตาลธรรมชาติแฝงมาด้วย โอเคไหมนะ เพราะฉะนั้นพวกใยอาหารเวลาเรากินพร้อมกับโปรตีนนะ เราจะเรียกว่าอิ่มคูณ2เลย ใยอาหารปกติมันจะอิ่มไม่นาน โปรตีนจะอิ่มนานกว่า แต่พอทานคู่กันปั๊บสุขภาพคุณจะดีด้วย เพราะบางคนกินโปรตีนอย่างเดียวแล้วท้องผูก ความเสี่ยงมะเร็งลำไส้จะเยอะ แต่ตัวโปรตีนไม่ได้ทำให้คุณเป็นมะเร็งลำไส้นะ แต่การที่คุณกินโปรตีนแล้วลำไส้คุณเนี่ยมันไม่มีตัวใยอาหารให้เกาะให้ขับถ่ายออกมา อันเนี้ยจะมีความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยกินผักไม่ค่อยกินพวกไฟเบอร์ไม่ค่อยกินพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกก็เลยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ง่าย แต่ตัวอาหารไม่ได้มีผลอะไรเลย โอเคไหมนะครับเนาะเป็นพฤติกรรมการกินมากกว่าที่กินอาหารไม่ค่อยหลากหลายเนาะเห็นไหมพอเราเข้าใจเรื่องสารอาหารนะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาล7วันน้ำหนักก็เริ่มลดแล้วแต่นักเรียนคนนี้เป็นไง134ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนต่ำ100ได้เพราะเขาค่อยๆเข้าใจทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องหลายคนที่เป็นนักเรียนของผมแล้วอยากทบทวนนะในกลุ่ม VIP เนี่ยตอนนี้เดือนเมษาทีมงานเขากำลังตัดต่อคลิปอัปเดตให้อยู่นะครับนะก็เข้าไปทบทวนบทเรียนเก่าก่อนได้เนาะแล้วเร็วๆนี้ก็จะมีคอร์สออกกำลังกายที่เปิดเพิ่มด้วยนะใครที่เป็นนักเรียนเก่าห้ามพลาดเด็ดขาดใครที่เรียนกับผมอยู่จะรู้ว่าผมไม่ใช่คนที่ออกคอร์สเรียนออกมามั่วๆทุกคอร์สที่ผมออกมาอย่าเรียกทุกคอร์สเลยเพราะตอนนี้มีคอร์สเดียวนะครับมีคอร์สลดน้ำหนักเนี่ยคอร์สเดียวเพราะทำอะไรต้องดีที่สุดคอร์สเรียนของผมเป็นคอร์สที่ไม่อยากให้ใครหลายคนที่ต้องมานั่งเรียนเสร็จปั๊บแล้วต้องมานั่งต่อสมาชิกไปเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองผอมไม่จำเป็นเพราะใครที่ติดตามผมมานานแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็จะรู้ว่าแม้กระทั่งความรู้ฟรีผมก็ไม่เคยกักเลยโอเคไหมแล้วใครที่ติดปัญหาหรืออยากเรียนใกล้ชิดกับผมก็ค่อยเข้าไปเรียนกันในกลุ่มเนาะในกลุ่มก็จะมีแบ่งไว้ให้ว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวตอนท้ายจะอธิบายให้ฟังนะแต่ใครที่เพิ่งมาติดตามผมเอาความรู้วันนี้ไปปรับใช้ก่อนได้เลยพอคุณเห็นผลแล้วคุณจะรู้เลยว่าลดน้ำหนักมันไม่ยากนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่หลายคนถามแต่มาหนึ่งไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ก็คือเรื่องของไขมัน ไขมันเนี่ยเป็นตัวที่ยากที่สุดในการนับแคลอรี่นะเพราะนั้นสังเกตว่าหมอหนึ่งไม่เคยบอกให้ใครนับแคลอรี่เลยเพราะอะไรมันนับยาก ขนาดคนทำอาหารนะคุณไปสั่งอาหารตามสั่งคุณจะรู้หรือว่าเขาใส่น้ำมันกี่ช้อนกี่แคลอรี่ถูกไหมเพราะนั้นจริงๆ key ของการลดน้ำหนักเนี่ยการทานอาหารที่เป็นไขมันนะง่ายที่สุดเลยนะคืออะไรรู้ไหมคือให้กินอาหารที่เป็นโปรตีนทอด เพราะอะไรเพราะเราบอกแล้วว่าระบบพลังงานของเรามี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักหรือไม่ก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักถ้าคุณใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักแล้วคุณก็กินไขมันด้วยมันก็เท่ากับว่าโหร่างกายก็งงว่าฉันจะใช้พลังงานจากอะไรดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินแป้งทอดเด็ดขาดเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยอ้วน มันฝรั่งทอดอ้วนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโปรตีนทอดเช่นไก่ทอดไม่ได้ชุบแป้งแบบนี้ไม่อ้วน แต่มื้อนั้นอาจจะลดแป้งอย่างอื่นลงโอเคไหมเห็นภาพป่ะนะครับเพราะนั้นถามว่าตอนเช้าหมอหนึ่งกินพวกไก่ทอดไหมกินเป็นไก่ไม่ชุบแป้งนะแต่จะไม่ค่อยกินข้าวเหนียวคู่น้ำจิ้มจิ้มนิดเดียวหมูปิ้งกินไหมกินถ้ามันไม่หวานข้าวเหนียวกินนิดเดียวเพราะอะไรเราได้โปรตีนแล้วมันมีมันอยู่แล้วเราก็จะกินแป้งน้อย เห็นภาพเปล่าแต่มื้อไหนที่เรากินแป้งเยอะแต่ต้องเป็นแป้งที่มีใยอาหารนะเช่นพวกผักหัวฟักทองพวกเนี้ยมันหวานอย่างเงี้ยนะมันมีใยอาหารด้วยกินได้แต่เราจะกินไขมันน้อยๆเพราะมันแป้งเยอะแล้วอะเห็นภาพป่ะนะครับมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตในระยะยาวได้ไม่ต้องยึดติดว่าคุณกินคีโตหรือกิน plant-based เพราะคุณมีความรู้ไงเอาข้อดีของแต่ละวิธีมาใช้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของสารอาหารถัดมาพอปรับสารอาหารเสร็จปั๊บข้อที่2คุณทำอะไร จัดเวลาการทานนะจัดเวลาการทาน หรือที่หลายๆ คนเรียกว่าการทำ IF หลายคนทำ IF แล้วไม่เข้าใจ สุดท้ายก็ไม่ผอม แต่ทำไมนักเรียนของหมอหนึ่งผอม เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การทำ IF นะหมอหนึ่งเขียนบรรทัดที่ 2 เลยนะ จัดเวลาการทาน จัดเวลาการทาน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การทำ IF นะ IF ไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนัก IF เป็นวิธีการจัดเวลาเฉยๆ แต่คนส่วนใหญ่พอไปเคยได้ยินว่าคุณหมอคะทำ IF 16/8 16/8 คืออด 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง เช่นบางคนกิน 8 โมงเช้าก็จะไปหยุดที่ 4 โมงเย็น แล้วหลัง 4 โมงเย็นไปจนถึง 8 โมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยไม่กินอย่างอื่นละนะ แต่บางคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าก่อนนอนกินนม ก่อนนอนกินอาหารเสริมตัวนั้นตัวนี้ ซึ่งจริงๆมันมีพลังงานอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่การทำ IF ที่แท้จริง หรือบางคนทำ IF ได้ถูกต้องเลย 16/8 แต่ไม่ผอม ก็เลยคิดว่าตัวเองจะต้องทำให้นานกว่านี้ถึงจะผอม เลยไปทำ 20/4 กินวันละ 4 ชั่วโมง กินวันละมื้อ 2 มื้อเอง บางคนกินวันละ 1 มื้อเป็น 23/1 แต่ไม่ผอม แล้วก็งงว่า IF ไม่ได้ผล จริงๆไม่ใช่ ที่ไม่ได้ผลเพราะอะไรรู้ไหม บางคนทำ 16/8 แล้วเข้าใจว่าตัวเองไม่ผอม ไปทำ 23/1 กินมื้อเดียวก็ไม่ผอม ที่มันไม่ผอมเพราะไอ้8ชั่วโมงที่คุณกินน่ะ สารอาหารใน step ที่ 1 คุณน่ะมันไม่ถูกต้อง อยากถูกต้องทำไง ย้อนกลับไป บางคนทำ IF แต่ยังหลุดน้ำตาลอยู่ อย่างนี้ไม่ผอม บางคนทำ IF แต่ยังกินแป้งเยอะอยู่แบบนี้ไม่ผอม บางคนทำ IF แต่โปรตีนกินไม่อิ่มตามน้ำหนักตัวไม่ผอม ใครอยู่ในกลุ่มเรียน VIP ไปทวนบทที่ 3 นะ จะได้รู้ว่าตัวเองกินโปรตีนถึงหรือเปล่า เห็นภาพไหมนะครับ เพราะฉะนั้น IF จะผอมก็ต่อเมื่อสารอาหารตามข้อที่ 1 เห็นไหมย้อนกลับมาอีกแล้ว ไม่งั้นหมอหนึ่งไม่เอามาเป็น step แรกนะครับเนาะ และข้อที่ 3 คือเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญ ระบบเผาผลาญ ระบบเผาผลาญเนี่ยพูดง่ายๆคือการออกกำลังกายแหละ แต่คุณคิดว่านักเรียนของผมคนเนี้ยที่เขาน้ำหนัก 134 กิโลเนี่ยเขาออกกำลังกายอะไหวไหม ไม่ไหวหรอกนะครับนะแค่ออกกำลังกาย 5 นาทีก็เหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าหมอหนึ่งทำยังไง 5 นาที วันแรก 5 นาที เพราะอะไร สิ่งสำคัญที่สุดในการออกกำลังกายทุกคนฟังหมอหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าออกได้กี่นาที แต่ออกได้ติดกันกี่วันต่างหาก ถ้าวันแรกคุณออกได้ 5 นาทีนั่นคือคุณสุดยอดละ เพราะอะไร คนไม่เคยออกกำลังกายเลยอ่ะ หรือหยุดออกกำลังกายไปนานๆ มาออก 5 นาทีเหนื่อยนะครับ และหมอหนึ่งบอกแล้วว่าเราไม่ได้อ้วนจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เราอ้วนจากสารอาหารที่มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักเรียนคนนี้วันแรกๆออก 10 นาที 5 นาที 10 นาที 15 นาที ไม่เกินเนี่ย แต่ขอให้ปรับอาหารให้ถูกนะ ร่างกายจะเอาไขมันมาใช้ แต่ก่อนคุณออก 1 ชั่วโมงไม่ผอมเพราะอะไร เพราะคุณกินแต่น้ำตาลกับแป้ง 1 ชั่วโมงที่คุณออกกำลังกายร่างกายก็ใช้แต่น้ำตาลกับแป้งให้หมดก่อน ไม่ได้ใช้ไขมันเลย แต่พอสารอาหารถูกต้องร่างกายเอาไขมันมารอในกระแสเลือดแล้ว คุณออก 5 นาทีก็ได้ใช้ไขมันเต็มที่ คุณออก 10 นาทีก็ไขมันเต็มที่ 15 นาทีก็ไขมันเต็มที่ เห็นภาพเปล่า เขาถึงลดง่ายขนาดนี้ไงนะครับ เพราะนั้นก็ย้อนกลับมาที่เรื่องสารอาหารอีกเหมือนเดิมเนาะนะ ส่วนใครที่เริ่มน้ำหนักแบบดีขึ้นเรื่อยๆ ลงมาถึงเลข 5 บางผู้ชายบางคนลงมาได้น้ำหนักที่พอใจแล้วอยากไปสร้างกล้ามเนื้อมันก็อีกเรื่องหนึ่งละ การกินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ แต่สิ่งที่หลายๆคนต้องเจอนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาที่เรียกว่าน้ำหนักนิ่ง เนี่ยพีระมิดความผอมมันมีอยู่แค่5 step นี้เอง เนี่ยอย่างนักเรียนคนเนี่ยของหมอหนึ่งเนี่ย134พอเขาลดมาเหลือ110เชื่อไหมน้ำหนักเขาจะต้องเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งบางคนแก้ผิดวิธีไปฝืนบางคนทำ F16/8 น้ำหนักนิ่งลงมา20โลแล้วฝืนฝืนปั๊บกลับไปโยโย่เหมือนเดิม อันเนี้ยเดี๋ยวไว้ใครที่ลดน้ำหนักมาถึงจุดหนึ่งแล้วจะเข้าใจว่าแก้ยังไงแต่ถ้าอยากลดน้ำหนัก step แรก3 step นี้ทำให้ถูกก่อนโดยเฉพาะ step ที่1ใครที่เพิ่งมาฟังหมอหนึ่งวันแรกอย่าลืมนะไปทำหน้าเนี้ยหน้าเดียวนะ7วันคุณเห็นผลเลย โอเคเปล่ายังไม่ต้องเชื่อหมอหนึ่งก็ได้แต่อยากให้ลองทำก่อนอย่าให้20นาทีที่ผ่านมาที่คุณนั่งฟังหมอหนึ่งเนี่ยกลายเป็นฟังเสร็จปั๊บเฮ้ยมีกำลังใจแต่พรุ่งนี้ไม่ได้ทำมันจะไม่มีประโยชน์ โอเคไหมนะครับเนาะลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วก็จะลด30กิโลง่ายๆแบบเนี้ยนะคุณก็ทำได้ต่อให้คุณน้ำหนัก80อยากลด20โลหรือตอนนี้น้ำหนักแค่65อยากลด10โลทำได้หมดเลยเนาะขอแค่เอาไปลงมือทำติดปัญหาแล้วค่อยมาให้หมอหนึ่งช่วยโอเคป่ะนะครับเนาะเพราะนั้นก็หวังว่าจะได้กำลังใจจากคลิปนี้นะครับแล้วก็ลองไปทำดูส่วนใครที่ถามหมอหนึ่งมาตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักอยากลดแบบนี้บ้างอยากให้หมอหนึ่งช่วยทำยังไงนะครับบอกก่อนว่าในกลุ่มเรียนเนี่ยยังเปิดรับสมัครอยู่หมอหนึ่งจะสอนอยู่ในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับใครมี Account Facebook อยู่แล้วก็สามารถเข้าเรียนได้เลยนะครับในกลุ่มเนี่ยหมอหนึ่งจะมีบทเรียนทั้งหมด21บทหลักนะซึ่งมันก็คือการเจาะลึกไอพีระมิดความผอม5ขั้นตอนเนี่ยนะแต่ปัญหาส่วนใหญ่ของคนลดน้ำหนักคืออะไรรู้ไหมปัญหาส่วนใหญ่คือไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อนพอฟังมาเสร็จปั๊บหลายคลิปหลายหมอปั๊บพรุ่งนี้ทำอะไรดีพอไม่รู้ปั๊บก็เลยไม่ทำเพราะฉะนั้นผมแก้ปัญหาให้ด้วยการแบ่งบทเรียนมาให้แล้วว่าวันที่1ทำอย่างนี้อย่างเดียวแล้วไปดูว่าร่างกายเกิดอะไรขึ้นเจอปัญหาปั๊บมาถามวิธีแก้ปัญหาบทที่2รอละ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพีระมิดความผอมเนี่ยไปถามไป search ตามอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะเพราะมันเกิดจากประสบการณ์ที่ผมดูแลคนลดน้ำหนักมาเนี่ยนะประมาณ 20,000 คนแล้วเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าอ๋อคนไข้ของผมหรือนักเรียนของผมแต่ละคนเขาเจอปัญหาอะไรแล้วจะแก้อะไรก่อนหลังเพราะฉะนั้นพอบทที่2คุณปรับเสร็จปั๊บคุณหมอคะมันไม่อิ่มบทที่3ทำให้อิ่มคุณหมอคะปรับให้อิ่มเสร็จอ่านฉลากไม่เป็นบทที่4มาสอนละคุณหมอคะอ่านฉลากเสร็จปั๊บแล้วแป้งกินยังไงบทที่5 6 7มันจะรอแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยมันเหมือนคุณนั่งดูซีรีส์จะมีพระเอกนางเอกนะตัวละครใหม่ๆออกมาเรื่อยๆให้คุณได้เรียนรู้ร่างกายตัวเองโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับซึ่งหมอหนึ่งเนี่ยจะซอยไว้ให้แล้วว่าแต่ละวันในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเปรียบเสมือนคุณมีขุมทรัพย์ลายแทงให้เอาไปทำตามและสรุปท้ายบทแต่ละบทนะครับจะมีโพสต์ให้ถามคำถามพูดง่ายๆก็คือใครที่สมัครเข้ากลุ่มตอนนี้จะได้โบนัสในการปรึกษากับหมอหนึ่งฟรีในกลุ่มอีก1ปีนะอย่างนักเรียนคนเนี่ยเห็นไหมยังไม่ถึงปีหรอกเขาผอมแล้วอ่ะเขาเข้าใจแล้วคราวนี้เขาก็ลดได้ตลอดชีวิตแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะอยู่ด้วยกันจนกว่าคุณจะผอมเนาะและหลายคนที่มีโรคประจำตัวเราก็จะมีโบนัสแถมให้ในเรื่องของบทเรียนที่อัปเดตให้นะครับเป็นเรื่องของการดูผลเลือดใครที่มีโรคประจำตัวด้วยนะครับหมอหนึ่งก็จะดูผลเลือดให้ด้วยแล้วก็จะรู้ว่าต้องปรับอะไรบ้างโอเคไหมอยากให้ผอมลงและสุขภาพดีด้วยนะครับซึ่งคอร์สเรียนนี้อาจจะเป็นคอร์สเรียนแบบตลอดชีพนะใครสมัครตอนนี้จะได้อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพนะครับไม่จำเป็นต้องมาสมัครเข้ากลุ่มซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนะหลายคนก็บอกว่าโหคุณหมอคะดีจังเลยอยากเข้ากลุ่มจังเลยต้องทำยังไงบ้างนะครับถ้าใครที่สมัครเข้ากลุ่มตอนนี้นะครับนะปกติจะมีค่าธรรมเนียมในการเข้ากลุ่มเรียนอยู่ที่ 9,900 บาทแต่ใครสมัครตอนนี้ก็จะได้ราคาพิเศษที่ 3,900 บาท ซึ่งเอาจริงๆนะไม่รู้จะเรียกว่าคุ้มยังไงแล้วนะครับ เพราะในนั้นเนี่ยมีทุกอย่างที่คนลดน้ำหนักจำเป็นที่จะต้องรู้โอเคไหมและหลายคนบอกว่าคุณหมอคะเข้าไปเรียนแล้วอ่ะจริงๆราคามันควรจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่อย่างที่ผมบอกสุขภาพดีมันควรจะเข้าถึงคนทุกกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่หลายคนสมัครมาแล้วไม่ใช่ชำระเสร็จปั๊บก็ไม่เรียนอ่ะอย่างน้อยก็อยากให้ไม่ใช่จ่ายมา100 200เสร็จปั๊บแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนละกันเป้าหมายของผมจริงๆคืออยากให้คุณเข้าไปแล้วเรียนเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายประมาณนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่หลายๆคนเข้าถึงได้อย่างน้อยก็ไม่เอาเงินไปซื้อยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมซึ่งคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้ผลบางคนจ่ายค่าอาหารเสริม 3-4 เดือน 6-7 พันไม่ได้ผลใช่สิมันไม่ได้ผลเพราะมันไม่ได้แก้ที่สาเหตุเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาเป็นความรู้ที่สามารถอยู่กับคุณได้ตลอดชีวิตมันจะคุ้มค่ากว่ามากๆโอเคไหมบางคนสมัครเทรนเนอร์ยิมฟิตเนสหมดปีไปเป็นหมื่นแต่ไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารร่างกายไม่เคยเอาไขมันมาใช้เลยน่าเสียดายมากๆโอเคไหมพอมีความรู้เสร็จปั๊บคุณจะไปออกกำลังกายได้มีความสุขขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สมัครตอนนี้ก็จะได้อัปเดตนะครับนะเป็นคอร์สตลอดชีพนะครับเนาะสามารถโอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้แล้วก็แอดไลน์ไปที่ Line @healthyhero นะครับจะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มเรียนเนาะนะครับนะมาลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับพอเจอเทศกาลอะไรต่างๆปีหน้าปีถัดไปเนี่ยคุณจะไม่ต้องกังวลกับเรื่องน้ำหนักอีกแล้วเพราะคุณจะมีสูตรที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับนะแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับส่วนใครจะเข้าเรียนก็เจอกันในกลุ่มนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ